มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายคลิปนะครับ ว่าเราจะใช้ขาตั้งกล้องแบบไหน ให้มันเหมาะกับสถานที่แล้วก็งานที่เราต้องการถ่ายนะครับ ซึ่งตามปกติเนี่ยถ้าเป็นแนว outdoor ก็จะใช้เป็นไม้เซลฟี่นะครับที่มีขนาดยาวต่างๆกันนะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างกล้อง 360 ก็จะมีไม้เซลฟี่ที่เป็นทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็มีในส่วนของแบตสำรองแล้วก็มีสั่งเปิดนะครับ สามารถยืดได้นะฮะอันนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูในคลิปหน้านะครับนะฮะ EP หน้า อันนี้ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นขาตั้งกล้องทั้งหมดที่ผมหามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละตัวว่าความพิเศษมันมีอย่างแตกต่างกันยังไง แล้วใครอยากจะตัดสินใจซื้อขาตั้งกล้องนะครับ อยากจะใช้แบบไหนก็ค่อยพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งปัจจัยหลักๆของการซื้อขาตั้งกล้องหรือขาตั้งโทรศัพท์ก็ดีเนี่ยนะครับ จะขึ้นอยู่กับอันดับแรกเลยเนี่ยก็พิจารณาในเรื่องของราคาก่อนนะครับนะฮะการใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็เป็นตัวแรกที่ผมหามานะฮะตัวนี้จะเป็น <coughs> ขาตั้งกล้องได้แล้วก็เป็นโทรศัพท์ได้นะฮะจะมีหัวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็พับถ่ายทั้งแนวตั้งแนวนอนได้ อันนี้ก็จะมีความสะดวกในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะฮะซึ่งน็อตตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับสำหรับติดกล้องเนี่ยก็คือจะติดได้เหมือนกันหมดนะฮะตัวนี้ก็จะสามารถที่จะปรับนะครับปรับความสูงได้ตามที่เราต้องการนะครับล็อกก็ใช้วิธีการบิดนะฮะก็จะมีรีโมทมาให้นะครับ ตัวนี้ออกมาแรกๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมารู้สึกว่าจะหลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะทำช่องด้วยซ้ำไปนะฮะก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ดูดิอันนี้ขึ้นเหลืองแล้วนะฮะคือนานแล้วหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็วัสดุนั้นก็คงทนใช้ได้นะฮะแต่ว่าด้วยที่ราคาตอนนั้นก็ราคาก็เกือบเกือบหลักพันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ ราคาก็ถูกลงมาเยอะนะครับ แต่ว่ามันจะมีรีโมทบลูทูธให้นะฮะสำหรับทางสั่งกดนะครับสั่งกดเซลฟี่นะฮะอันนี้เป็นตัวแรกที่ผมหามานะครับ ทีนี้ตัวที่2นะครับเรามาใช้ร่วมกับการออกทริปต่างๆนะฮะผมไปออกทริปเนี่ยมันจะใช้งานค่อนข้างบ่อย ในเรื่องของไม้เซลฟี่แล้วก็เป็นขาตั้งกล้องด้วยนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาจะไม่มีขาแบบนี้มาให้นะฮะนะครับ ไม่มีขามาให้ อันนี้ผมก็ไปดูข้อมูลมาแล้วก็เลยสามารถที่จะเขาอุปกรณ์เขาจะมีเสริม เราก็ซื้อขามานะครับ ส่วนตัวไม้เท้าเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ไม่กี่ร้อยนะฮะแล้วก็ซื้อตัวนี้มาเสริมนะครับ เอาไปเอามาก็กลายเป็นหลักพันนะครับ อันนี้ก็จะสามารถปรับได้เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะปรับก็คือการหมุนหมุนเกลียวล็อกนะครับ ไม่เหมือนกับตัวแรกนะนี่หมุนเกลียวล็อกนะครับ อย่างนี้นะฮะ ที่ผมเอาให้ดูตัวนี้คือผมมาใช้เป็นไม้เท้าเดินป่านะครับแต่ว่าจะไม่ติดตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะถอดออกแล้วด้านล่างจะเป็นจุกยางนะครับเวลาทิ่มลงไปที่พื้นผิวดินหรือว่าพื้นถนนที่เราเดินเนี่ยมันก็จะเกาะดีกว่าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเขาเรียกว่าจะมีการยืดหยุ่นโยกได้นะฮะแต่ว่าขาตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือเขาสามารถที่จะปรับเอียงเวลาเราจะตั้งนะครับ เขาจะมีมุมปรับเอียงได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเราปรับเอียงเนี่ยโอกาสที่ ขาตั้งจะล้มเนี่ยมีนะครับ นะฮะแต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือความสูงของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เนี่ยฮะ เพราะว่าจะเป็นไม้เท้าเดินป่านะฮะดูเลยสูงล้น สูงพอๆผมนะครับ180 เซนนะครับแล้วก็มี ในส่วนของสายคล้องข้อมือนะครับแต่ตอนนี้ไม่เหมาะใช้กับกล้อง360องศานะครับแต่ถ้าไปใช้กับกล้อง action camera ตัวอื่นเนี่ยอย่าง GoPro หรือว่า DJI เนี่ยได้เลยนะครับเพราะว่า จะยึดไปกับน็อตตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น360องศาเนี่ยจะเห็นมุมของพลาสติกตรงนี้นะครับมันเป็นเงาๆนะครับภาพจะไม่สวยนะฮะถ้าเราจะเซลฟี่ตัวเองนะแต่ถ้าเราตั้งถ่ายเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่เดี๋ยวยืดหดก่อนนะครับอันนี้ตัวที่2นะครับ อันนี้ก็เอาไปมาก็ราคาหลักพันนะฮะเพราะว่าทั้งขาของเขาเองกับตัวด้ามไม้นี่ก็ตกไป พันกว่าบาทนะครับ ตัวต่อมานะครับที่ผมได้มาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะฮะ ยี่ห้อเดียวกับตัวแรกนะครับนะอันนี้ได้มาทีหลังนะครับตัวนี้ถามว่ามีความพิเศษอะไรไหมก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากนะครับจะมีสามารถตั้งความสูงได้นะฮะ ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมีความสูง อยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรนะครับ นะฮะ150 160เซนนะฮะยืดมานี้นะครับ ตัวนี้มีรีโมทแถมนะครับเป็นรีโมทสำหรับสั่งถ่ายเซลฟี่นะครับ กดบันทึกวิดีโอได้นะครับเป็นบลูทูธนะฮะ ส่วนล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะนำไปใช้กับกล้อง ถ่ายรูปที่มีขนาดใหญ่ได้นะฮะเนี่ยนะฮะเขาจะสามารถหมุนได้อย่างนี้แล้วก็ปรับองศานะครับ อย่างนี้ได้นะฮะ นะครับ เวลาล็อกกล้องก็จะเป็นลักษณะหมุนแบบนี้นะครับ นะเราก็จะมีระดับน้ำให้ว่าตั้งตรงไหมอะไรไหมนะครับเพราะว่าขาของเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องยืดสุดนะครับเราสามารถที่จะยืดแค่นี้ก็ได้นะครับเพื่อปรับความสูงให้เหมาะกับสถานที่แล้วก็การใช้งานนะครับ อันนี้คือตัวที่3นะฮะตัวนี้ราคาหลักร้อยนะครับอันนี้ไม่แพงมากนะฮะราคาหลักร้อยก็ 300-400 ไม่แพงนะครับ เพราะว่ามันเริ่มถูกแล้วนะครับตัวนี้ผมซื้อมาแรกๆในหลายปีมันจะแพงกว่านะครับเดี๋ยวนี้ทั้งรีโมททั้งอะไรก็ราคาไม่แพงไม่เกิน 400-500 นะครับตัวนี้ตัวที่4นะครับที่ผมได้มา ถามว่ามันต่างจากตัวเมื่อกี้ยังไงก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่ตัวนี้มันจะสามารถที่จะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับถามว่าทำไมผมต้องเอามารับน้ำหนักเยอะนะครับตอนนั้นมีปัญหาเรื่องการถ่ายคลิปตัวเองนะครับแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปซื้อเซ็นเซอร์ตัวนี้มานะครับ เป็นเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับมาใส่กับกล้องตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถที่จะ หมุนตามเราได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มาในส่วนของ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้ให้มา2ตัวนะครับสำหรับยึดโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาสำหรับใส่ กล้องได้ทั้งหมด3ตัวหรือจะใส่โทรศัพท์ทั้งหมด3ตัวก็ได้นะครับที่ผมนำมาเนี่ยก็คือช่วงนั้นเราไลฟ์สดพร้อมกัน3ช่องทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ในเวลาเดียวกันนะครับก็เลยใช้วิธีการใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ต่อทีเดียว3โทรศัพท์3เครื่องอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาถ่ายหลายรอบนะครับ ส่วนการปรับองศาก็จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับปรับได้นะครับแล้วก็หมุนรอบได้นะฮะ นะครับมีระดับน้ำเหมือนกันนะครับความสูง ก็อยู่ที่180นะครับ นะฮะตัวนี้ก็สูงเหมือนกัน ครับ นี่สูงเลยนะฮะ180 เซนนะครับ ไม่ถึงถ้า170เพราะว่าผมสูง180นะครับ นี่นะฮะอันนี้ตัวที่4นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หลัก 700-800 เกือบพันนะฮะ นะครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับอันนี้จะแพงหน่อยวัสดุก็จะหนาคงทนกว่านะครับถามว่าผมเอามาใช้ยังไงคือตัวนี้มันตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่ากล้องทุกตัวเนี่ยนะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยขามันจะอยู่ใต้กล้อง นะฮะนึกภาพออกไหมครับขามันจะอยู่ใต้กล้องหมดเลยเวลาเราติดกล้องเข้าไปด้านบนนะครับ เวลาเราติดกล้องเข้าไปด้านบนเนี่ยขามันจะอยู่ด้านล่างหมดทีนี้เวลาเราถ่ายเนี่ยถ้าเราถ่ายงานเนี่ยมันจะเกะกะนะครับมันจะเกะกะมันจะทำให้ทำงานลำบากนะครับผมก็เลยหาวิธีแก้นะครับก็ไปได้ตัวนี้มานะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะแรงกว่าทุกตัวที่เอาให้ดูนะครับแต่ฟังก์ชันมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะมีที่ห้อยกระเป๋าด้วยนะครับตัวเมื่อกี้ก็มีนะครับตัวเมื่อกี้ก็มีนะ นี่นะครับแต่วัสดุจะต่างกันนะครับน้ำหนักก็จะมากกว่าตัวนี้จะมีกระเป๋ามาให้คือทุกรุ่นมีกระเป๋าหมดนะครับแต่ตัวนี้กระเป๋าเขาจะคือเฉพาะกระเป๋าเนี่ยก็คือน่าจะหลักร้อยแล้วนะครับ นี่มาดูความพิเศษของเขานะครับเขาสามารถที่จะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะฮะมันสามารถที่จะเอียง ในส่วนของ ขาได้นะครับ ถามว่าจะเอียงทำไมคือลักษณะเวลาเราถ่ายนะครับ ถ้าเราถ่ายอยู่ด้านบนเนี่ยขามันจะเกะกะแต่ถ้าตัวเนี้ยเราสามารถที่จะยืดออกไปแล้วก็ถ่าย ในมุมอีกมุมหนึ่งได้เลยนะครับนี่นะฮะเราจะใช้แบบนี้ใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้หมุนได้หมดเลยนะครับเนี่ยคือความยืดหยุ่นมันจะเยอะขึ้นนะครับ นะฮะ ขาเขาก็จะปรับความสูงได้เยอะมากนะฮะ นี่เรามาดูความสูงนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยสูง180ใช่ไหมอันนี้ก็จะปรับ ขึ้นไป เฉพาะขานี่นะลองวัดดูนะครับ เฉพาะขานี่มาแล้วนะครับ เกือบ180แล้วนะฮะขาเขานะแต่เขาสามารถที่จะกางระนาบได้เลยนะครับตัวนี้สามารถที่จะกางระนาบแบบนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ย เพื่อที่จะทำให้ฐานมันมั่นคงที่สุดนะครับยิ่งกางออกกว้างเท่าไหร่โอกาสที่ขาจะล้มเนี่ยก็น้อยลงนะครับ นะฮะแล้วก็เขาจะสามารถที่จะ ปรับความสูงขึ้นไปได้อีก ดูนะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็คืออันนี้180นะครับอันนี้ถึง2เมตร2 เมตร 20ดีได้นะครับความสูงนะอันนี้คือในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็เขาจะมีอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับไม่มีรีโมทมาให้ แต่รุ่นหลังๆจะไม่ค่อยมีรีโมทนะครับเนื่องจากว่าบางทีโทรศัพท์เนี่ยนะครับก็จะใช้ สัญญาณมือนะครับเป็นการสั่งเซลฟี่นะครับหรือถ้าเป็นกล้องก็ถ้ามีติดไมค์ก็สามารถสั่งถ่ายผ่านไมค์ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทแล้วนะครับทุกวันนี้ แล้วก็ของเขานี่จะมีความต่างอีกอย่างนึงก็คือขาตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถอดออกมานะฮะ นะครับ ถอดออกมาเป็นไม้เซลฟี่แยกส่วนนะครับใช้งานต่างหากได้นะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ เมตร 60นะครับเมตร 60 เซนนะฮะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็แพงกว่านี้แต่ถ้าพูดถึงราคาของขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลัก 4-5,000 หลักหมื่นก็มีนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะฮะแต่อันนี้ก็คือเราใช้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ทีนี้ใครอยากจะใช้ในลักษณะแบบไหนเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะคุ้มค่ากับการซื้อในราคาระดับไหนนะครับ แต่ตัวนี้จะมีน้ำหนักมากนะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะต้อง มีความคงทนแล้วก็วัสดุเขาจะแข็งแรงกว่าทุกตัวที่เอามาให้ดูนะครับ ทีนี้พอมันมีน้ำหนักมากเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะพกพาได้สะดวกนะครับมันก็จะเหมาะกับการที่เราจะถ่ายงาน ในห้องสตูดิโอหรือในบ้านนะครับเป็นลักษณะของการถ่ายแบบเขาเรียกว่าถ่าย เก็บงานอย่างสมมุติว่าจะรีวิวสินค้าสักตัวนะฮะแล้วต้องการที่จะใช้กล้องเนี่ยโฟกัสไปที่ สินค้าเนี่ยแบบโดยตรงเลยเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ขา ขาจับนะครับในส่วนของกล้องหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยได้นะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ ดูนะฮะ อันนี้รีวิวรวมๆนะครับใครที่จะเลือกอีกทีหนึ่งก็ต้องพิจารณาดูนะครับเพื่อความคุ้มค่าเนาะ ถ้าเราจะใช้งานจริงเนี่ยเราก็ต้องคุ้มกับสินค้าที่เราต้องการใช้นะฮะ นี้เราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยติดเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นกล้องเนี่ยก็จะไม่ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้แต่ใช้น็อต หมุนเข้าไปได้เลยครับเนี่ยเวลาเราถ่ายงานแล้วก็สินค้าไว้ข้างล่างนะครับสมมุติเราจะถ่าย ในส่วนของไฟอย่างนี้นะครับเราก็ถ่ายอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้มันก็จะไม่เกะกะในส่วนของขาอันนี้คือความพิเศษที่ผมหามานะครับคือเราพยายามที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการถ่ายเพราะว่าเราจะเป็นลักษณะการถ่ายด้วยตัวเราเองนะครับก็จะอาศัยไม้เซลฟี่บ้างขาตั้งบ้างนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับ ลักษณะการใช้งานแต่ละแบบเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้าไปดูกันได้นะครับมันจะมีจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราอยากจะใช้งานแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็เอามาแยกให้ดูว่าการใช้งานเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความพิเศษและแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ